อันนี้ละท่านผู้ฟังลำเอ่ยคำลงแรงสัมมาพอปานีอาจสะดงลงต่ำสุริยาค่อยคำหลับลงบังป่าไม้ใจค่อยละคิดถึง ได้ยินป่าห้องตึงป่าไม้ฝนตกมาเดือนเมษาตุดสงการอภาลงส่งน้ำ ฝนตกห้วยห้ำยารุกขาพันใบไม้ปงป่าห้องทรงฝนเล่าหงที่รุ่นเจ้าลังไหล กบจะได้ห้องทัวอยู่ในหนองพฤษภาเดือนหกกะปงงามซุ้มยา ฝูงชนะตกกาป่าเขานามันขึ้นไข่บุญบังไฟเพิ่นกะเต้าเนาพร้อมมวนถม เดือนเจ็ดกินข้าวต้มบวชนาคนาโค อุปสมบทน้ำมงดังเสียงคองสิบหัวขาวเศร้าหัวเถ่าจุงแขนล้านเข้าในโบสถ์ยกกระโดดให้พร้อมหอมเอาเข้าใส่ขา ขันเดือนแปดวันนั้นเอิ้นชื่อว่าสิงหาเข้าพรรษาถือของพุทธองค์ทรงใบ วันประวรณาให้ถือศีลสิ้นขาดทวนไตรมาสแล้วจังให้ศึกได้หมู่พระสงฆ์ ขันเดือนเก้าฟ้าห้องปงฟ้าห้องทรงฝนตกดิน เขาประดับดินเหตุแต่งบุญคุณคำไปฟังธรรมอารามกวงสังโฆเพิ่นเหตุโปรดฟังพระเทศพวกผู้เฒ่าคือเจ้าได้ห่วงนำเดือนที่ป้าห้องต่ำฝนนำที่ลงท่วมนาดงนานูน จึงน้องขาวจ้าเลี้ยวเบิ่งใส่พ่อปันป้าเดือนสิมาน้ำออกแกงโอ้ย ค่อยกินหอดเจ้าแห้งบุญเขาสากญาติน้ำน้ำเจ้าเข้าห่วมคัน เดือนสิบเอ็ดวันนั้นบุญออกพรรษาวันประวรณาสุดหมู่บะองค์ทรงเจ้าเบิ่งคมเดียนสวยเมาทั้งเดียนใส่ไตซอง โอ้ย เฮ็ดตามเหตุขีดตามคองมีข้าวตอกดอกไม้เทียนไต่ส่องแสงที่หมอลำเสียงม่วมจอมพญานี่ละคิดแองแมงแสนหัวลมตองนกแกนแวนมันขันแจกแจละขันแจ งอยขันแน่เห็นก็เข่าพักกะแยงอยู่น้ำหม มากกว่าปีความเป็นเขางัวอีแมงงทั้งก้อยละคิดถึง ได้ยินป้าห้องตึงป้าห้องทรงหัวมัน กบสิลงหาหูอีปูสิหาสนฝนสิหนีไกลฟ้าป่าสิบืนลงลีเดือนสิบสองลมพัดวีบุญกฐินพวกพี่น้องเสียงของดอกโมงดัง เอาฟังเสียงแคนไล่สอยสุดสะแนนเจียนเย้าใหญ่หัวรุ่มวอนพัดไผ่ปิ่งกบใหญ่กินกับตำมักทั่วพร้อมหอมเขาเจ้าไม่มานอนลับไปปันเห็นหน้ามือตามายังบอกพ่อน้องพี่ พอเดินเจียงเดินนี้บัดหาเขาขึ้นเล่าบ่หนเจ้าได้นั่งคอย ตกเมื่อเดินสามคอยขยอมบานอยู่ไตงาไฟไหม้ป่าควรอืดเอาใบตองแห้งเจ้าล้นคู ถึงฤดูคิมหันหวนจวนมาหอดเดือนนี้หอบเดือนสารลมพัดวีหนาวเป็นสีใจจ้อยเน้นน้อยได้สันคน บุญพระเวทเริ่มต้นเดือนสี่มีกันหลอน คอนสาโทให้ไผ เฮไปนำบ้านใจบ่บานคนิ่งสู้เสาผู้ดีอายคิดต่อ คอยเดือนสี่ว่าบ่พอ คอยเดือนห้าม ว่าบ่เห็นคอยเดือนห้า ว่าบ่เห็นกำเอ้ยกำมีเวลเห็นนำทัน โอ้ โอ้ โอ้ย นะโอ้ย นะ